โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี
อ้ายบ่สัมภาษณ์หนูบ่จ้า
เอาน้องเหรอครับ
แม่นจ้าแม่นจ้าเซ็ตเซ็ตเซ็ตด้วยจ้าเซ็ตเซ็ตเซ็ตกล้อง speed ไหม speed ได้จ้า and action สวัสดีจ้าหนูเป็นมัคคุเทศก์อาสาชุมชนยลวิถีบ้านโนนสะเหลาที่มีประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกมื้อนี้ก็สิพาเลาะเบิงของดีและการยลวิถีไทยบ้านโนนกันนะจ้าตามมาเลยจ้า
เราจะพาท่านผู้ชมปะ เอา
Run.
น้องแก้มวัดวัด วัดวัด
วัดอยู่นี่จ้า จุดแรกที่สิพามาเช็คอินก็คือวัดตาแขก ซึ่งเป็นวัดที่ใช้จัดงานประเพณีแห่นาคโหด ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาช้านาน เป็นที่เลื่องลือในความโหดบ่สามารถลอกเลียนแบบได้แน่นอนค่ะ หนูรับรอง
หรือผู้ใดอยากสิฮู้ว่าสมคำล่ำลือบ่ก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเจ้าของเอง ว่าที่เพิ่นการันตีว่าหนึ่งเดียวในโลกแห่นาคโหดบ้านโนนสะเหลาค่ะ จุดต่อไปก็สิเป็นจุดกลุ่มย้อมสีธรรมศาสตร์สิพาไปเบิ่งค่ะ ไป ผิดทางจ้ะมันต้องไปทางนู้นไปค่ะ
จุดแรกที่สิไปก็คือกลุ่มย้อมสีธรรมชาติก็สิมีชาวบ้านมาทอผ้านำกัน ถ้าผู้ใดอยากทดลองก็สามารถเฮ็ดได้เลยจ้า
ผ้าคนที่นี่งามอีหลีเด้อค่ะเนี่ย
สถานที่ต่อไปหนองตูมหนองน้ำใหญ่มีเนื้อที่ประมาณเกือบ300ไร่ และมีป่าไม้ล้อมรอบตัดกับน้ำที่ใสสะอาด ชาวบ้านเอิ้นหนองน้ำแห่งนี้ว่าป่าไม้พ่อสอน
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือต้มเก้าเป็นอาหารประจำถิ่น
จุดต่อไปคือจุดเฮ็ดหมอนขิด ผู้ใดมาจุดนี้ก็บ่สามารถที่สิพลาดได้ ต้องชอบของเป็นที่ระลึก และจุดนี้มีอุปกรณ์เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยว พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้เลยจ้า และเรายังมีโฮมสเตย์ที่เอาไว้รับนักท่องเที่ยวที่สิมาเที่ยวบ้านของเรานำด้วยจ้า สินค้างานฝีมือของดีของเด็ดประจำหมู่บ้าน ซึ่งสิมีหมอนขิด ผ้าขิด ชุดที่เฮ็ดจากผ้าขิด และอื่นๆอีกหลายอย่าง เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านงามๆแบบนี้บ่ซื้อไปฝากคนอยู่บ้านบ่ได้แล้ว
และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือผ้าขีดหรือสินค้าซีพอร์ตเป็นสินค้าเชิงวัฒนธรรมของบ้านโนนสะเหลาจ้ะ
มาชอบมาชิมมาแชะมาแชร์อย่าลืมมาเที่ยวกันหลายๆเด้อค่ะ รับรองทั้งม่วนตื่นเต้น ได้ของฝากเต็มกระเป๋า มาแล้วก็อยากมาอีกไว้เจอกันเด้อค่ะ
Okay.
โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี